สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้จะมาพูดถึงสรรพคุณสำหรับผู้หญิงเลยนะคะ และแนะนำให้ปลูกนะนั่นคือหญ้ารีแพร์และจะนำมาให้ดูว่าหญ้ารีแพร์กับหญ้าอื่นๆนะคะ แตกต่างกันอย่างไรเนาะเดี๋ยวเล็กจะพาดูนะคะ วันนี้จะมาถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้า ออกจากหญ้ารีแพร์แล้วก็จะมาบำรุงนะคะ แทบจะไม่ได้บำรุงอะไรนะคะ แต่ว่าเราจะเอาปุ๋ยมาใส่นะ เพราะว่าเล็กต้องการที่จะให้โตเร็วและจะนำไปทำน้ำหมักนะคะ สรรพคุณของหญ้ารีแพร์เยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ เรามาดูลักษณะทั่วไปของหญ้ารีแพร์แตกต่างจากหญ้าอื่นๆอย่างไรนะคะ นี่หญ้ารีแพร์จะเป็นใบใหญ่ ๆ แบบนี้นะ ถ้าเห็นแล้วอย่าไปถอนทิ้งนะคะ สรรพคุณดีมาก นี่ค่ะ จะเป็นใหญ่ ๆ แบบนี้นะ ส่วนหญ้าอื่นๆนะคะ ตัวนี้คือหญ้าอื่นๆนะท่านผู้ชมนี่ ไม่ใช่นะคะ แล้วก็จะมีลำป้องสีแดงไม่ใช่นะคะ ส่วนหญ้ารีแพร์จะมีลำป้องสีเขียว เขียวขาวนะคะ เขียวขาวเป็นแบบนี้นะ เก็บไว้เลยนะคะ และวิธีการนำไปใช้ใครจะนำไปต้มกินก็ได้เลย แก้อาการนะคะของผู้หญิงก็คือ มีกลิ่นนะคะ ตกขาวหลวมไม่ฟิตกระชับนะคะ น้องสาวเนาะมีปัญหาหลาย ๆ อย่าง มีกลิ่นน้ำคาวปลาอะไรต่าง ๆ นะคะสำหรับคนที่คลอดลูกแล้วคลอดบุตรอะไรต่างๆ เอาไปใช้เลยนะคะ ผู้หญิงดีมากดีมากจริง ๆ นะคะ และถ้าใครอยากหมักไว้นะคะท่านผู้ชมหมักไว้เนาะเป็นสารสกัดเอนไซม์ค่ะ หมักไว้ สาม ปีนะคะ สามารถนำไปทำสบู่เหลวอนามัยได้นะคะท่านผู้ชมเห็นผลดีมากพวกกลิ่นไม่กระชับไม่ฟิตนะคะท่านผู้ชมเห็นผลดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่มีกลิ่นด้วยนะคะท่านผู้ชมหลังจากที่เราเป็นประจำเดือนนะ อาจจะมีกลิ่นนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะเมื่อใช้ตัวนี้นะคะ สกัดทำเป็นสบู่เหลวอนามัยใช้ดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมหรือใครจะนำไปต้มกินก็ได้นะคะ และเล็กบอกเลยนะว่าสำหรับคนที่หัวมีความคิดมีสติปัญญานะเขาจะนำไปหมักและไปสกัดเป็นสบู่เหลวอนามัยได้ต่ออีกนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่า เอ้ย เราไม่มีความรู้ด้านนี้ใช่ไหมเราก็เอาไปต้มนะคะท่านผู้ชมก็ให้ไปดูสำหรับผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะ คุณผู้ชายก็แนะนำแฟนรักษาอาการของผู้หญิงแล้วก็แก้ถ้าเป็นอาการตกขาวหรืออะไรเป็นมากๆอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมมันอาจจะเลยไปอาจจะเป็นโรคร้ายได้นะคะ เราก็กินป้องกันไว้เนาะนี่คือหญ้ารีแพร์นะคะ นี่ตรงนี้ค่ะ ก็คือจะขยายไว้เยอะๆนะคะ เราจะเอาไปหมักนะคะท่านผู้ชมเราจะเอาไปหมักเนาะนี่อย่าลืมไปปลูกไว้นะคะสำหรับสรรพคุณของหญ้ารีแพร์เห็นแล้วห้ามถอนทิ้งโดยเด็ดขาด บางคนมีแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะนำไปต่อยอดอย่างไรนะคะ รู้ไหมว่าคนที่เขาซื้อหญ้ารีแพร์นะคะเขาซื้อไปหมักอะราคานะคะที่พี่เขาซื้อมานะคือหลายร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมบางคนก็ไม่รู้ว่าควรที่จะนำไปทำอะไร บางคนนะคะเขาก็นำไปบดใช่ไหม ไปบดนะคะ ไปอ่านแห้งบดแล้วก็เอามาทำเป็นยาแคปซูลนะคะ ดีจริงๆนะคะ ดีเยี่ยมจริงๆ ใครไม่เคยลองใครไม่เคยกินใครไม่เคยใช้นะคะ ให้ลองดูนะสำหรับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงทุกคนเลยเนาะนี่ค่ะสำหรับหญ้ารีแพร์เนาะก็มาเผยแพร่นะคะ ก็อยากฝากไว้นะคะ อย่าลืมไปปลูกนะคะ แล้วก็นำมาใช้เกิดประโยชน์เนาะแค่นี้นะคะทุกคนอย่าลืมนะคะ เห็นแล้วอย่าถอนทิ้งอนุรักษ์ไว้นะคะสำหรับผู้หญิงของเราเนาะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ